ที่ถูกเบี่ยงเบนง่าย ก็คือเด็กเสียสมาธิง่าย กับกลุ่มที่เด็กมีสมาธิดี เด็กที่ถูกเบี่ยงเบนง่ายก็คือ นั่งทำอะไรอยู่ มีคนเดินผ่านมาก็วอกแวก หันไปสนใจทันทีใช่ไหม ส่วนเด็กที่ถูกดึงดูดยาก ถูกดึงดูดยาก ถูกเบี่ยงเบนยากก็คือเวลานั่งทำอะไรอยู่แล้ว มีอะไรรบกวนก็ไม่หันไปสนใจ นะ ก็มีข้อดีข้อเสียแหละ เด็กที่เสียสมาธิง่ายก็ทำงานช้าใช่ไหมทำอะไรอยู่อ้าวแมวเดินมาอะไรเงี้ยบางทีก็เฮ้ย นั่งดูมดนานไปหน่อย งานไม่กลับมาทำแล้วอะไรเงี้ย บางทีก็ถูกมองว่าไม่มีสมาธินะ ก็เพราะฉะนั้นสำหรับ เด็กที่ถูกเบี่ยงเบนง่าย วิธีการดูแลนะครับ ก็คือ จัดสิ่งแวดล้อมให้เขา หาสิ่งแวดล้อมที่มันรบกวนน้อยๆหน่อย อยู่ห้องเงียบๆเวลาเขาทำการบ้านก็ไม่ต้องเปิดทีวี เก็บของเล่นให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวทำอะไรอยู่เห็นของเล่นเฮ้ย <laughs> ไปเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมหรือถ้าไม่มี อะไรที่ป้องกันได้ก็ใช้ฉากกั้นซะหน่อย ปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะหันหลังให้สิ่งที่อาจจะมารบกวนได้นะ อันนี้เวลาที่เขาเกิดเสียสมาธิไปเนี่ย เราก็นำเขากลับมาสู่งาน ด้วยความอ่อนโยนนะ พูดเบาๆ ไม่ต้องไปด่าเขานะ ไม่ต้องไปดุเขาว่าเขาเสียสมาธิ แตะไหล่เบาๆว่าเนี่ยกลับมาทำงานกันต่อนะ เนี่ยหนูเห็นแมวใช่ไหมมันน่ารักจริงๆเลย เดี๋ยว เราไปดูแมวกันหลังทำการบ้านเสร็จนะอะไรเงี้ย ตอนนี้กลับมาทำต่อให้มันเสร็จก่อนอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ แล้วก็ สำหรับเด็กที่มีสมาธิดีตรงข้ามกันใช่ไหมเบี่ยงเบนยากนั่งทำอะไรอยู่เอาแม่เรียกไม่ได้ยินอะไรเงี้ยนึกออกไหม กลุ่มนี้เขาก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็ ข้อเสียของเขาคือบางที เรียกไม่หันเนี่ย เขากำลังทำของเขาอยู่จนแบบ เข้าสมาธิมาก เรียกไม่ตอบสนองหรือว่า มุ่งมั่นเกินไปจนไม่เห็นกิจกรรมอื่นนะ วิธีการจัดการเด็กกลุ่มนี้ก็คือว่า เพิ่ม intensity ของการสื่อสารหน่อย เพิ่มความเข้มข้นของการสื่อสารหน่อย ก็คือ เข้าไปใกล้ๆสบตาเขาแล้วก็แตะไหล่เขาเบาๆ เพื่อให้เขาสนใจแล้วก็ พูดชื่อเขาก่อน น้องจุดๆๆแล้วก็ค่อยพูดเรื่องที่เราอยากให้เขาไปทำเพราะเขาสมาธิดีนะ หรืออาจจะบอกเขาเรื่องหน้าก็ได้ว่าอีก10 นาทีมากินข้าวนะอะไรเงี้ยนึกออกไหม ไม่ต้องรีบก็คือเตือนเขาล่วงหน้านะแล้วก็ เขาต้องการเวลาในการเปลี่ยนกิจกรรมครับ เด็กที่มีสมาธิเขาไม่ชอบให้เราไปดิสแท็กเขานึกออกไหม ถ้าเขากำลังจดจ่ออยู่วิธีการพูดนะกับเด็กสมาธิดีก็คือว่า หนูกำลังเล่นสนุกใช่ไหมแม่เข้าใจนะแต่อีกแค่นาทีเรามากินข้าวกันนะ อันนี้เป็นวิธีพูดกับเขาเตือนล่วงหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องไปหงุดหงิดนะทำไมถึงไม่ยอมหยุดทำไมเรียกไม่ได้ยินอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ เวลาที่ลูกเขามีสมาธิมากๆเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียนะจริงๆแล้วผมมองว่าเป็นข้อดีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะ ก็สรุปนะฮะ เด็กกลุ่มที่เสียสมาธิง่าย ลดสิ่งรบกวนนำเขากลับมาสู่งานอย่างอ่อนโยน สอนให้ทำงานให้เสร็จแล้วก็ชื่นชมเมื่อทำได้ดีใช่ไหม ส่วนเด็กมีสมาธิดีก็เข้าใจว่าที่เขาไม่ตอบสนองเราบางทีเขาอาจจะไม่ได้ยินจริงๆก็ได้เขาสนใจงานของเขาอยู่นึกออกไหมครับเข้าใจเขาหน่อยนึงนะ